บั๊กอะไรอยู่วะเนี่ย โอเคนะ จาก part ที่แล้วเนาะที่ผมทำตรงนี้ไปนี่ ก็มาอัปเดตให้ฟังก่อนนี่นะฮะ ที่ผมทำที่ผมบอกว่าผมจะมาทำใน background เนาะ ผมก็เก็บงานแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนฟักทองเรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ ส่วนข้างบนตรงนี้ผมก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะ เผื่อแบบ นี่อยากดูระบบหรือว่าระบบอะไรมันเสีย เนาะ โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกัน ใน part นี้เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนี้กันต่อเนาะ บ้านของเรา โดยที่ผมคิดว่าผมก็จะทำอ่าทางเข้า ไว้ตรงนี้ ตอนแรกมันเป็นทางเข้าอย่างเงี้ย <laughs> ทางเข้าแบบคนขี้เกียจมากอะ ถ้าเกิดเสียงผมมันไม่ค่อยนี่ก็ขออภัยด้วย <laughs> คืออ่านี่เนี่ยนะไม่มีอะไร เพิ่งตื่นไง โอเค ถ้าเอาพื้นระดับนี้ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องอ่าขึ้น เดี๋ยวนะ เราทำทางขึ้นยังไงดี อืมได้อยู่แหละประมาณนี้ <laughs> ทำทางขึ้นเราแบบคนขี้เกียจมากอะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเนาะ ทีนี้เอาขุดเข้าไป เชื่อมต่อข้างในตรงนี้ อืมทำเป็นทางลงนี่ไหมตรงนี้ เพราะว่าเราขี้เกียจ เราขี้เกียจเดินอ้อมบางที ทำแบบเดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไป ผมขี้เกียจมาเดินไต่อย่างงี้ เนี่ย เดินไต่แล้วมันก็จะร่วงอย่างเงี้ย ยาวไปฮะ ยาวไป เอ่อ มันยังไงนะ ถึงหรือยังวะเนี่ย <laughs> ถึงหรือยังวะเนี่ย ไม่ใช่ผมขุดเลยนะ แป๊บนึงนะผมไปขุด ผมลงไปชั้นนี้ไปขุดก่อน ผมไม่ชัวร์ว่ามันเลยแล้วหรือเปล่า นี่ไง <laughs> เลยแล้วจริงด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค ประมาณนี้ เนาะ <laughs> เออ เป็นอะไรที่สะดวกสบายจริงนะ ทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาตอบสนองความขี้เกียจของผมได้ล้วนๆเลย ปั๊บ แบบนี้ได้ไหม แล้วก็เว้น แล้วก็วางอย่างนี้ ปั๊บ อืม โอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวอ่ะ ถ้า armor stand ผมขยับได้เดี๋ยว ตอนแรกผมวางตรงนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เอ๊ะ แปลกๆ เดี๋ยว เก็บของแป๊บนึง ตอนแรกที่ผมพูดไว้เนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องตกแต่งใช่ไหม อืม ผมคิดว่าผมไหนๆก็ไหนๆแล้ว เนรมิตมันเป็น อ่า นี่เลยกัน เพราะว่า นี่สังเกตดูนะฮะ ห้องด้านล่างตรงนี้ ตอนแรกว่าจะทำเป็นห้องนอน แต่มันก็กลายเป็นห้องเก็บของ ห้องแยกคัดแยกไอเทมไปซะแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็จะย้ายมาทำข้างบนนี้สำหรับห้องนอนนะฮะ โดยที่อ่า ผมอยากจะคุมธีมอ่ะ มันไม่มีขนเดี๋ยว ขึ้นไปเอาขนแกะ ขนแกะสีฟ้า สีน้ำเงิน ฟาร์มแกะแล้วน่าจะมีใช้แบบเกินพิกัดแล้ว แล้วลงมาทำไมเนี่ย ดูดูดูสภาพ แล้วตอนนี้ขึ้นมันขึ้นยากนี่เห็นไหม นี่ น่าจะน่าจะพออยู่แหละ เราอ่าเราเอาสีขาวมาด้วยได้ไหม ใจจริงผมอยากใช้คอนกรีตนะแต่มันไม่มีทรายไม่มี gravel กลับไปสร้างบ้านตรงนี้กันต่อนะฮะ โดยที่อ่าผมก็ลืมเอาเตียง <laughs> ตรงเตียงวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงอ่าตรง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 นี้ตรงนี้แล้วกัน ปั๊บปั๊บแบบนี้ ตอนนี้ก็จะวางเป็นเตียงของผมเนาะเป็นเตียงสองอันนะฮะ แล้วก็ส่วนของ Armor Stand ใช่ไหม Armor Stand เดี๋ยวเราจะต้องทำห้องขังให้มันแต่ว่าเราจะทำไว้ตรง เจาะเข้าไปเลยได้ไหม ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ แบบนี้ ข้างล่างตรงนี้วางเป็น glowstone แบบนี้ โอเค ได้อยู่ แล้วก็อ่าตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมันให้เหมือนกัน แล้วก็เอา armor stand วางไว้ปั๊บปั๊บปั๊บ อืม ปั๊บปั๊บ ปั๊บ เอาปีกใส่ไว้ปั๊บ อืม น่าสนใจอยู่นะวิธีเนี้ย ปึ๊บ โอเค อันเดียวก็ดีกว่าไม่ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะขุดตรงนี้ออกนะให้เปลี่ยนเป็นอ่าสีขาวมา ในเมื่อมันเป็นห้องตัวเองอยู่แล้วไงก็ตกแต่งไงก็ได้ <laughs> ส่วนตรงพื้นตรงนี้เนี่ยซีผมจัดการยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Sing along, my friend, for it's our last refrain.
ทางออกก่อนนะฮะแป๊บนึง
Ever young, ever strong, ever brave. Memories like this never.
<laughs> ดูแบบคนละห้องเลยเนาะ จากตะเกีย เออ ก็ได้อยู่นะ ส่วนนี้เราจะขุดไปทำอะไรนะตรงนี้ แยกห้องเหรอ แบบว่าแบบหอฝั่งนี้เป็นเตียงใช่ไหมก็ไม่ ทำให้มันรวมกันเลยได้ไหมแบบที่เดียวกันอะไรเงี้ย อ่ะนี้เดี๋ยวอ่าตรงนี้ใช่ไหมเก็บงานก่อน <laughs> เพราะมันจะเปลี่ยนเป็นไอ้ตรงนี้ให้หมดเลยนี่จะเปลี่ยนเป็นอ่า stone brick ให้หมดเลยเนาะ มันจะได้ดูแบบเหมือนเหมือนกันเข้าๆกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ใช้เวลาอีกสักแป๊บนึงเนาะ
Close to the sun.
โอเคนะฮะ หลังจากที่ผมทำตรงนี้ไปเนาะ เอ้ยเอ้ยแต่ไม่ใช่ตรงนี้ ตอนนี้ผมเคลียร์มาเป็นพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าผมจะทำครัวเนาะ อ่าทำครัวฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมีอ่าพวกเครื่องมงเครื่องมือที่จำเป็นทั้งหลาย อย่างเช่นโต๊ะคราฟตรงนี้ ซึ่งผมจะไม่ไว้ตรงนี้ ผมจะเอาไปไว้ข้างล่าง ตรงนี้มันจะเป็นบ้านเนาะ ตามที่ผมบอกก็คือมันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่าง แต่มันคงจะไม่ได้ perfect ไปซะหมดหรอก ก็คือมันคงจะมีแบบบางอย่างบ้างที่มันแบบอาจจะไม่โอเค หรือว่ามีอะไรที่มันยังไม่ได้เพียบพร้อมเท่า ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วย นี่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 รู้สึกแบบเออทุกอย่างดูโอเคขึ้นเยอะเลยเนาะ ว่าไหม ถึงมันจะไม่ได้แบบขนาดนั้นก็เถอะ อ่า เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เก็บของที่อยากจะเก็บหรือไม่อยากจะเก็บก็ต้องเก็บนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาชุดออกมา เดี๋ยวเราไปแปะนะ เอาชุดปั๊บ ปั๊บแบบนี้ ประมาณนี้ละกันเนาะ part นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ เพราะว่าจริงๆ part นี้ก็แค่ตกแต่งเก็บงานนี้หน่อยๆแล้วก็ทำบ้านที่อยู่ของตัวเองเฉยๆเนาะ มันไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวผมจะปิดคลิปด้วยการเก็บชุดเกราะเครื่องมือเพราะว่าตามที่ผมได้บอกไปใน Discord แล้วนะฮะว่าอีกไม่นานแล้วเนาะ ปั๊บ โอเค แล้วก็ปีกใส่เข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ใส่อย่างนี้ ปั๊บ เอาโล่ออกมาด้วย ถือ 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 ถือให้หน่อย ถือให้หน่อย ถือไม่ได้โอเค ไม่เป็นไร ยังไงก็ไว้เจอใน part หน้านะฮะ เดี๋ยว part หน้ามันจะ มันจะใกล้ถึงจุดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องอ่าออกมาเก็บตรงนั้นนิดหน่อยเนาะ โอเค